สวัสดีนะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nerdsbird นะช่องของเราก็จะเป็นช่องงานศิลปะและงาน diy เจ๋งๆจากวัสดุเหลือใช้สำหรับคนที่เข้ามาใหม่พี่ฝากกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราแน่สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำหน้ากากหัวกะโหลกสำหรับเทศกาล halloween กันก่อนอื่นเรามาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันก่อนแล้วเรามาเริ่มลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกพี่จะทำแบบของหน้ากากก่อนโดยพี่จะนำกระดาษ เอ สี่ มาพับครึ่งแบบนี้ จากนั้นวาดรูปครึ่งวงกลมลงไปและต่อด้วยรูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่ด้านล่างแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้ววาดรูปจมูกและดวงตาของหน้ากากลงไปแบบนี้ ต่อด้วยขีดเส้นสามเส้นตรงตำแหน่งที่พี่ขีดเลย ต่อไปพี่จะตัดเส้นเพื่อความชัดเจนอีกนิดหน่อย จากนั้นพี่จะใช้กรรไกรตัดตามเส้นที่เราวาดไว้ออกมา อย่าลืมตัดตรงรูจมูกและดวงตาออกมาด้วยนะ พอคลี่กระดาษออกมาเราจะได้แบบของหน้ากากออกมาแบบนี้นะทุกคน เสร็จแล้วพี่จะหากระดาษลังมาหนึ่งแผ่น จากนั้นลอกลายที่เราทำไว้เมื่อกี้ลงไปบนกระดาษลังแบบนี้ ลอกลายเสร็จแล้วตัดกระดาษลังออกมาตามเส้นที่เราวาดไว้เลย จากนั้นดัดกระดาษรูปหัวกะโหลกให้โค้ง เสร็จแล้วพี่จะพับกระดาษตรงที่เป็นรอยตัดให้ขึ้นมาเกยกัน และเอาแม็กเย็บกระดาษเย็บติดกันเอาไว้ วิธีนี้จะทำให้หน้ากากเรามีมิติมากขึ้นนะ จากนั้นจัดทรงหน้ากากอีกนิดหน่อยให้เข้าที่ ขั้นตอนต่อไปพี่จะฉีกกระดาษหนังสือพิมพ์เป็นชิ้นๆแบบนี้ จากนั้นพี่จะเตรียมกาวผสมกับน้ำในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเตรียมไว้ ต่อไปพี่จะทากาวแล้วติดกระดาษลงไปจนทั่วหน้ากากทั้งด้านหน้าและด้านหลังแบบนี้เลย โดยพี่จะติดกระดาษหนังสือพิมพ์ทั้งหมดหนึ่งชั้นและเอาไปตากแดดจนแห้งสนิทนะ พอแห้งแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นพี่จะทาสีหน้ากากด้วยสีอะคริลิกหรือสีทาบ้านสีขาวประมาณ สามถึงสี่ รอบเพื่อให้ได้พื้นผิวที่เรียบนะทุกคน เสร็จแล้วเรามาระบายสีรายละเอียดหน้ากากกัน พี่จะเริ่มจากใช้สีดำผสมกับน้ำเยอะๆ ระบายลงไปจนทั่วหน้ากากแล้วซับสีออกด้วยกระดาษทิชชู่เพื่อให้หน้ากากของเราดูเก่านะ จากนั้นพี่จะใช้สีดำระบายตรงส่วนที่เป็นเบ้าตาและรูจมูกแบบนี้ ต่อไปพี่จะวาดส่วนที่เป็นกรามและฟันด้วยสีอะคริลิกสีดำ ค่อยๆวาดไปแบบไม่ต้องตั้งใจมากนะน้องๆ พี่จะเติมคราบที่ไหลออกมาจากเบ้าตาอีกสักหน่อย เสร็จแล้วสะบัดสีให้เป็นจุดๆเพื่อเพิ่มความเก่า ต่อไปเติมดีเทลเล็กๆน้อยๆอีกสักนิด สุดท้ายวาดรอยแตกที่ด้านบน ขั้นตอนสุดท้ายพี่จะเจาะรูที่ด้านข้างของหน้ากาก แล้วร้อยเชือกสำหรับมัดลงไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วหน้าหน้ากากหัวกะโหลกสำหรับเทศกาล halloween ที่ทำจากเศษวัสดุของเรา หวังว่าน้องๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้กัน หากชอบคลิปนี้พี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะ วันนี้พี่ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย